โพสต์ขายทุกวันก็ยังขายไม่ได้ ค่ายิงแอดก็แพงเหลือเกิน และก็ยิ่งแพงขึ้นทุกวันทุกวัน ทำยังไงดี ใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่บ้างคะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่า ใครที่มีเงินทุนเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะไปยิงแอดโฆษณากันใช่ไหมคะ แต่ว่าหลายๆคนคือทุนก็น้อยมีจำกัด พอยิงแอดไปก็ทุนหายกำไรหดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่วันนี้เราจะสามารถทำการตลาดได้ฟรี มันก็คือการสร้างตัวตนนั่นเองค่ะทุกคน วันนี้ใครที่ยังไม่ออกมาสร้างตัวตนนะคะ ก็เตรียมตัวเลยค่ะ เตรียมจ่ายค่า ADS ค่ายิงแอดนี่แหละนะคะ จ่ายให้หูฉีกไปเลย เราเคยสังเกตไหมคะ เวลาที่มีคนหรือว่ามีแม่ค้าทั่วๆไปเนี่ยที่เขายิงแอดโฆษณาสินค้ามาหาเรา ส่วนมากเวลาที่เราเข้าไปดูในช่องของเขา เขาแทบจะไม่มีการสร้างตัวตนเลย แทบจะไม่รู้เลยว่าใครคือคนขาย ส่วนมากเขาก็จะโพสต์โพสต์โพสต์แล้วก็ยิงแอดไป นั่นคือเขามีทุนเยอะมากพอที่เขาจะสามารถยิงแอดได้ ดังนั้นค่ะ การตลาดที่ดีและฟรีในทุกวันนี้นะคะ เราต้องมีตัวตน เราต้องสร้างตัวตนอย่างที่บอกนะคะ แล้วหลายคนคงอยากจะรู้แล้วว่า แล้วจะต้องสร้างตัวตนยังไงล่ะ ถึงจะทำให้เราขายได้ นั่นก็คือวันนี้เราขายสินค้าเกี่ยวกับอะไร เราจะต้องออกมาให้ความรู้ในเรื่องนั้น ครูแก้วยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ สมมุติว่าวันนี้ใครที่กำลังขายในเรื่องของความสวยความงาม หรือว่าขายเครื่องสำอาง กลุ่มเป้าหมายแรกของเราคือใครคะ ผู้หญิง บางคนไปทำคอนเทนต์เพื่อหวานผู้ชาย ซึ่งผู้ชายบางทีเขาก็ไม่ได้อยากจะแต่งหน้าใช่ไหมคะ แต่ก็มีนะคะ แต่ก็มีแต่น้อยมาก แต่ส่วนมากเนี่ยคือลูกค้าผู้หญิง เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าเวลาที่เราจะขายเครื่องสำอาง หรือว่าขายครีมบำรุงผิว สกินแคร์อะไรต่างๆเนี่ย เวลาที่ผู้หญิงเขาอยากจะเข้ามาติดตาม อยากจะเข้ามาค้นหาเนี่ย ก็ต้องเป็นกลุ่มคนที่รักสวยรักงาม เพราะฉะนั้นคนที่เขารักสวยรักงามเนี่ย เขาก็จะต้องชอบในเรื่องของการดูแลตัวเอง ตั้งแต่หน้า ตั้งแต่ผิว ตั้งแต่ผม หน้าที่ของเราคืออะไร เวลาที่เราจะทำคอนเทนต์เพื่อที่จะให้ประโยชน์กับคนกลุ่มนี้ แล้วให้คนกลุ่มนี้เขาเข้ามาติดตามเราเนี่ย เราก็ต้องให้ how to วิธีการดูแลผิวนะคะ ดูแลผม ดูแลรูปร่าง คุมอาหารอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับความสวยความงาม และดูแลตัวเองให้สวยให้ดูดี แบบนี้นะคะ เราจะได้ลูกค้าที่ตรงกลุ่มเข้ามาในช่องของเรามากๆ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเนี่ยเชื่อใจเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามาติดตามเรา เขาก็จะอยากซื้อสินค้ากับเราเมื่อเราโพสต์ขายนั่นเอง ทุกคนเก็ตในข้อนี้ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ใครที่อยากจะขายอะไร ใครที่อยากจะทำการตลาดการสร้างตัวตนแบบไหนเบื้องต้นนะคะ เอาสิ่งนี้ไปลองทำก่อน แล้วถ้าเกิดใครที่สงสัยมีปัญหา หรือว่าอยากปรึกษาในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ การขายออนไลน์นะคะ ก็สามารถทัก inbox มาหาครูแก้วได้เลยนะคะ หรือสามารถทักมาได้ข้างล่างนี้เลยที่ ไลน์ ครูแก้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ